ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านวังหิน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งสัง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช บุคลากรในโรงเรียนมีจำนวน 15 คน โดยมีครูผู้สอนจำนวน 11 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางอาภรณ์ วันโน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหิน โรงเรียนบ้านวังหินจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 88 คน นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 20 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 47 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 21 คน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังหินจัดให้มีการประชุมก่อนปิดภาคเรียน และประชุมบุคลากรก่อนเปิดภาคเรียน ตลอดถึงการประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งมอบหมายเวรประจำวัน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณภายนอก และจัดทำสื่อตกแต่งในห้องเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีจุดรับส่งนักเรียนในตอนเช้าและหลังเลิกเรียน ช่องทางการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง โรงเรียนมีเว็บไซต์โรงเรียน เพจเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ ยูทูบ ไลน์ผู้ปกครองตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เบอร์โทรศัพท์ของคุณครูที่ปรึกษาในแต่ละระดับชั้น ช่องทางการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการสถานศึกษา ผ่านแชทไลน์กลุ่มเบอร์ติดต่อส่วนตัว ด้านโอกาสและความเท่าเทียม ผู้เรียนได้รับอุปกรณ์การเรียนและแบบเรียนอย่างทั่วถึงทุกคน มีแผนงานในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน มีการดำเนินงานอาหารกลางวันตามระเบียบ มีการสำรวจข้อมูลนักเรียนที่ถึงเกณฑ์เข้าเรียนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน มีการสำรวจข้อมูลการศึกษาต่อของผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษา ด้านมาตรฐานคุณภาพ 4 ด้าน ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาที่สอดคล้องกับโครงการกิจกรรมที่กำหนดในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้สำหรับการจัดการเรียนการสอน มีแผนงานจัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ตามบริบทของโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการ มีแผนการจัดกิจกรรมชุมนุมเพื่อส่งเสริมวิชาการ และมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้พร้อมสำหรับผู้เรียน มีแผนการกำหนดแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุน นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการใช้งบประมาณ มีการวางแผนระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีแผนงานโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ และยังมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายวินัยจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีกิจกรรมในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการศึกษา มีกิจกรรมเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และยังมีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพนักเรียน กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทางการศึกษา มีการสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อเป็นแหล่งสนับสนุนในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา ด้านการส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นองค์กรดีมีคุณภาพสร้างความสุข ด้านการส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 จุดเน้นที่ 1 การส่งเสริมเด็กประถมวัยให้มีพัฒนาการและเตรียมความพร้อมในทุกด้าน สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัยพุทธศักราช 2560 จุดเน้นที่ 2 การส่งเสริมผู้เรียนทุกช่วงวัย ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ได้รับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยม 12 ประการ จุดเน้นที่ 3 การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goal SDGs ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ 4 การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสามารถอ่านออก อ่านคล่อง เขียนได้ เขียนคล่อง และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพตามระดับชั้น และยังส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสามารถคิดคำนวณได้อย่างมีประสิทธิภาพตามระดับชั้น จุดเน้นที่ 5 การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการฟัง การพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Easy English ตามระดับชั้น และตามศักยภาพของผู้เรียน จุดเน้นที่ 6 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูยุคใหม่ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ที่ดี มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยี จุดเน้นที่ 7 การส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สร้างนวัตกรรมใหม่ๆในการจัดการเรียนการสอน และมีจิตวิญญาณความเป็นครู จุดเน้นที่ 8 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทำการศึกษา สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีระบบการวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ไขได้ จุดเน้นที่ 9 ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ จุดเน้นที่ 10 โรงเรียนมีการดำเนินการตามจุดเน้น 1 โรงเรียน 1 ศิลปะ 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 โรงเรียน 1 ครู 1 นวัตกรรม จุดเน้นที่ 11 การส่งเสริมและสร้างความเข้มแข็งระบบนิเทศภายในของสถานศึกษา ตามโครงการการพัฒนาคุณภาพการนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านวังหินขอขอบคุณ คณะกรรมการการนิเทศติดตามความพร้อมในการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ที่ได้เข้าร่วมรับฟังการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ